พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ติดสนิทและถวายชีวิตแด่พระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับเราจะต้องติดสนิทและถวายชีวิตของเราติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อและดำเนินชีวิตของเราให้สมกับการที่เราเป็นลูกของความสว่างให้สมกับการที่เราเป็นผู้ที่ได้รับความเมตตาได้รับพระคุณได้รับการอภัยโทษบาปจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันวันนี้นะครับผมจะขอถือโอกาสที่จะกล่าวขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับไม่อาจจะเอ่ยนามท่านทั้งหลายได้นะครับที่ท่านได้ระลึกถึงพันธกิจนี้ได้ระลึกถึงการที่เราดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเด็กๆที่นี่เจ็ดสิบคนนะครับบางวันก็ต้องกักตัวเพราะว่าไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงกับเพื่อนที่โรงเรียนบางทีก็ต้องอยู่ที่นี่อยู่วันสองวันสามวันตรวจ เอ ที เค กันนะครับอาหารการกินอะไรก็ลำบากลำบนเพราะว่าในช่วงนี้ในตลาดแม่ค้าก็ติดโควิดกันวุ่นวายไปหมดนะครับดังนั้นขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่พี่น้องคุณผู้ฟังได้ระลึกถึงพวกเราได้ถวายทรัพย์และได้มีส่วนสนับสนุนพันธกิจของเราอธิษฐานเพื่อทักถามความต้องการความจำเป็นเร่งด่วนที่เราต้องการเรามีความซาบซึ้งในความรักความห่วงใยที่ทุกท่านมีต่อพวกเราทั้งหลายนะครับขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรให้กับทุกทุกท่านที่มีส่วนในพันธกิจนี้ด้วยดีตลอดมาให้พระพรของพระเจ้าบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าอยู่กับท่านปกป้องคุ้มครองท่านอวยพระพรท่านและครัวเรือนของท่านกิจการงานต่างๆที่ท่านดูแลอารักขาจงจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นด้วยพระพรที่เกินความเข้าใจเกินกว่าที่เราจะนับได้จากฟ้าสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของทุกท่านตลอดไปครับ สำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมโรมบทที่หก เราจะมาอ่านด้วยกันตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบสี่ครับ พระธรรมโรมบทที่หก ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสี่ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราทั้งหลายจะว่าอย่างไร เราจะคงอยู่ในความบาปต่อไป เพื่อจะให้พระคุณมีปรากฏมากยิ่งขึ้นหรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย พวกเราที่ตายแก่ความบาป คือหมดความปรารถนาที่จะทำบาปแล้ว จะมีชีวิตในความบาป คือจะมีความปรารถนาทำบาปต่อไปอย่างไรได้ ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่า เราทั้งหลายที่ได้รับบัพติศมาเข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ ได้รับบัพติศมานั้นเข้าส่วนในความตายของพระองค์ เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายก็ถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยบัพติศมาเข้าส่วนในความตายนั้น เพื่อพระคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระรัศมีของพระบิดาเจ้าอย่างไร เราทั้งหลายจะได้ประพฤติตามชีวิตใหม่อย่างนั้น เพราะว่าถ้าเราร่วมสนิทกับพระองค์แล้ว โดยได้ตายเหมือนอย่างพระองค์ เราคงจะร่วมสนิทกับพระองค์ โดยได้เป็นขึ้นมาเหมือนอย่างพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นด้วย เราทั้งหลายรู้แล้วว่า มนุษย์เก่าของเรานั้นได้ตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวบาปจะสูญสิ้นไป เพื่อเราจะไม่เป็นทาสของบาปนั้นต่อไป เพราะว่าผู้ที่ตายแล้วก็ปราศจากโทษของบาป แต่ถ้าเราตายอยู่กับพระคริสต์แล้ว เราเชื่อว่าเราจะเป็นอยู่กับพระองค์ด้วย เราทั้งหลายรู้อยู่ว่า พระคริสต์ที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นแล้วจะหาตายอีกไม่ ความตายก็หาครอบงำพระองค์ต่อไปไม่ ด้วยว่าซึ่งพระองค์ได้ทรงตายนั้นพระองค์ได้ทรงตายเพราะความบาปหนเดียว แต่ซึ่งพระองค์ทรงชีวิตอยู่นั้น พระองค์ทรงชีวิตเพื่อพระเจ้า เหมือนเช่นนั้น ท่านทั้งหลายจงถือว่าท่านได้ตายแก่ความบาปแต่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เหตุฉะนั้นอย่าให้ความบาปครอบงำกายของท่านทั้งหลายที่ต้องตาย อย่าเชื่อฟังตัณหาของกายนั้น อย่าให้อวัยวะของท่านเป็นเครื่องใช้ในการอธรรม แต่จงถวายตัวของท่านแก่พระเจ้า เหมือนหนึ่งคนที่ขึ้นมาจากความตายแล้ว และจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายพระเจ้า ด้วยว่าความผิดจะครอบงำท่านทั้งหลายต่อไปก็หามิได้ เพราะว่าท่านทั้งหลายมิได้อยู่ใต้พระบัญญัติ แต่อยู่ใต้พระคุณ คุณผู้ฟังครับจากตอนที่แล้วในพระธรรมโรมบทที่ห้านะครับที่เราได้ศึกษาร่วมกันจบไปนะครับเรารู้แล้วนะครับว่า ความบาปได้เข้ามาในโลกนี้เพราะมนุษย์เพียงคนคนเดียว และความบาปนั้นเองนะครับ นำให้เกิดการพิพากษาต้องตกลงมาอย่างมนุษย์ทั้งปวง ที่จะต้องรับการลงโทษจากความผิดความบาปนั้น และในทางตรงกันข้ามกัน ความชอบธรรมของพระเจ้าเพียงผู้เดียว ก็สามารถที่จะนำ ให้คนทั้งปวงที่รับเชื่อที่เชื่อฟังนั้นได้เป็นผู้ชอบธรรมด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับความบาปได้มีอยู่ก่อนที่จะมีพระบัญญัติของพระเจ้านะครับดังนั้นเมื่อพระบัญญัติของพระเจ้าเกิดขึ้นปรากฏขึ้นได้มาถึง พระบัญญัติของพระเจ้าได้บ่งบอกชี้ให้เห็นว่าอะไรคือความบาป แล้วได้ระบุโทษของผู้ที่กระทำความบาปที่ขัดต่อพระบัญญัติของพระเจ้านั้นว่าจะต้องทำอย่างไรจะต้องถูกการลงโทษอย่างไรบ้าง ดังนั้นเมื่อมีพระบัญญัติของพระเจ้าเกิดขึ้นนั้นความบาปที่ความจริงมีอยู่ก่อนพระบัญญัติอยู่แล้วก็ถูกมีการให้คำจำกัดความอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเหมือนกับว่า ความบาปเมื่อก่อนหน้าที่จะมีพระบัญญัติไม่ได้ถูกนับไม่ได้ให้คำจำกัดความตามบรรทัดฐานของพระบัญญัติของพระเจ้า แต่คราวนี้เมื่อมีพระบัญญัติของพระเจ้าเกิดขึ้นมา ตอนนี้ความบาปก็ถูกนับแล้ว ดังนั้นความบาปจึงดูเหมือนว่าจะมีปรากฏมีจำนวนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับที่ใดมีความบาปปรากฏมากขึ้นที่นั่น พระคุณของพระเจ้าก็จะมีบริบูรณ์จะมีไพบูลย์มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าพระบัญญัติของพระเจ้าจะทำให้ความบาป ดูเหมือนว่าจะมีจำนวนมากขึ้นเพราะความบาปได้ถูกให้คำจำกัดความและถูกนับรวมเข้ามาในเวลาที่มีพระบัญญัติแต่ขอบคุณพระเจ้าข่าวดีก็คือพระคุณของพระเจ้าก็มีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งกว่าความบาปที่ถูกนับและที่ถูกจำกัดความโดยพระบัญญัติของพระเจ้านะครับ ถึงแม้ว่าความบาปจะครอบงำไปจนถึงความตาย แต่พระคุณของพระเจ้าก็ครอบงำผ่านทางความชอบธรรมที่ถูกนับเอาไปจนถึงชีวิตนิรันดร์ด้วย ซึ่งผู้เป็นคนกลางผู้กลางในเรื่องนี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายนั่นเองนะครับอาจจะสรุปได้อย่างนี้ว่า ความบาปของคนคนเดียว ได้นำความตายเข้ามา ซึ่งต่อมาความบาปก็ถูกจำกัดความโดยพระบัญญัติของพระเจ้า แต่ถึงอย่างไรก็ตามโดยทางพระคุณของพระเจ้าความชอบธรรมของพระคริสต์ก็ถูกนับให้เป็นความชอบธรรมของคนทั้งปวงที่เชื่อในพระองค์และสิ่งนั้นเองจึงส่งผลให้เป็นผู้ชอบธรรมและมีชีวิตนิรันดร์นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมโรมบทที่หกที่เราเพิ่งจะอ่านผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถือได้ว่าเป็นบทที่ให้ความสำคัญสูงสุดให้ความเข้าใจสูงสุดในจดหมายฝาก ของอาจารย์เปาโลที่มีถึงพี่น้องในกรุงโรมนะครับ ถึงแม้ว่าในพระธรรมโรมนี้ก็ยังมีมุมมองความจริงในด้านอื่นๆต่อไป แต่ว่าเนื้อใหญ่ใจความเนื้อหาหลักของพระธรรมโรมนี้ก็อยู่ในบทที่หกนี้นะครับซึ่งเรามาดูความจริงที่สำคัญมากที่สุดในพระธรรมโรมบทที่หกนี้ก็คือว่า เราไม่ควรที่จะใช้ชีวิตให้จมหมกมุ่นอยู่ในความบาปอีกต่อไป ซึ่งเนื้อหาคำสอนคำกำชับอื่นๆในพระธรรมบทนี้ถือได้ว่าอาจจะมีความสำคัญเป็นรองจากเรื่องนี้นะครับทั้งนี้เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นเองเราจึงได้กลายมาเป็นคนชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า คราวนี้เราจะต้องดำเนินชีวิตที่เหมือนกับหรือที่เป็นคนชอบธรรมไปด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะช่วยให้เราเข้าใจในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ได้นั่นก็คือให้เรามองเห็นแยกแยะความแตกต่างระหว่างสถานะของเราในพระคริสต์เวลานี้ที่เราได้ถูกประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรม และคราวนี้ก็มาถึงท่าทีของเราการดำเนินชีวิตของเราการตอบสนอง คำประกาศว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมนั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตเหมือนอย่างผู้ชอบธรรม คือเราได้รับการประกาศให้เป็นคนชอบธรรมเราก็ดำเนินชีวิตให้เป็นคนชอบธรรมตามที่พระเจ้าได้ยอมรับว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมได้ประกาศแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราได้รับความรอดได้รับความชอบธรรมประกาศแล้วว่าเป็นคนชอบธรรมแต่จะดำเนินชีวิตเรื่อยเปื่อยคงเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งมีความเชื่อแบบนี้และมีการปฏิบัติแบบนี้ด้วยในสังคมในโลกนี้นะครับอาจารย์เปาโลจึงได้เขียนไว้ในโรมบทที่หกนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งและข้อสองได้อธิบายเอาไว้ชัดเจนว่า ถ้าอย่างนั้นควรที่เราจะจมปลักอยู่ในความบาปต่อไป เพื่อที่จะให้พระคุณมีมากยิ่งขึ้นหรือ ซึ่งความคิดแบบนี้ก็คงจะเหมือนกับความคิดของผู้เชื่อทั้งหลายในทุกยุคทุกสมัยนะครับ รวมทั้งสมัยนี้ด้วยก็มีว่าถ้าเรารอดแล้วโดยพระคุณโดยความเชื่อ เราก็สามารถที่จะออกไปหลั่นล้าไปทำความผิดความบาปได้สบายใจชีวิตของฉันใช้ซะอะไรแบบนี้นะครับ ทั้งนี้เพราะเรามีความเชื่อว่าถ้าความรอดของเราที่ได้รับแล้วนั้นไม่มีทางหลุดหาย เราก็ทำบาปต่อไป ซึ่งเป็นความจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อเราได้รับความรอดแล้วไม่มีใครที่จะพรากความรอด ความชอบธรรมไปจากชีวิตของเราแล้ว แต่อาจารย์เปาโลได้ตอบได้เขียนสอนไว้อย่างนี้ว่า ขอพระเจ้าอย่ายอมให้เป็นเช่นนั้น และพวกเราที่ตายต่อบาปแล้วจะมีชีวิตในบาปต่อไปอย่างไรได้ ความหมายก็คือว่าคนที่ตายต่อบาปแล้วย่อมไม่ทำบาปอีกต่อไป คุณผู้ฟังพอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าไม่ใช่ว่าเราได้รับความรอดแล้ว ความรอดความชอบธรรมที่เราได้รับนั้นจะสูญหายไปจะเสื่อมค่าไปเมื่อเราดำเนินชีวิตออกนอกทางของพระเจ้าหรือหลงไปกับความผิดความบาปเหมือนกับที่เราเคยกระทำนั้น แต่เป็นจิตสำนึกที่สอนในชีวิตของเราว่าความรอดที่เราได้รับนั้นเปรียบเสมือนว่าเราตายต่อความบาปแล้ว ซึ่งคนที่ตายต่อความบาปคือคนที่หมดความปรารถนาที่จะทำความบาปแล้ว เขาจะมีชีวิตในความบาปหรือจะมีความต้องการอยากจะกระทำความบาปอีกได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ต้องสำนึกในชีวิตของเรา ซึ่งอาจารย์เปาโลได้เตือนและได้ย้ำให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับการที่เราได้รับการชำระ ให้สมกับการที่เราเป็นคนชอบธรรมนะครับ อย่าประมาทพระคุณ อย่าประมาทความชอบธรรมของพระเจ้า อาจารย์เปาโลเตือนความจำผู้อ่านของท่านว่าเมื่อพวกเขาได้รับความรอดแล้ว พวกเขาได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของพวกเขา ชีวิตของเขาได้จุ่มลงในพระกายของพระคริสต์ในพระวิญญาณของพระเจ้า และได้เข้าส่วนในความตายของพระองค์ ดังนั้นสถานะของพวกเขาที่มีในพระเยซูคริสต์ในเวลานี้ก็คือพวกเขาได้ตายพร้อมกับพระคริสต์และได้กลับเป็นขึ้นมามีชีวิตขึ้นมาใหม่พร้อมกับพระคริสต์ในพระคริสต์แล้ว ซึ่งคำว่าบัพติศมาในที่นี้นะครับ เราสามารถมองได้ถึงเป็นการให้บัพติศมาฝ่ายพระวิญญาณโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยนะครับ และนอกจากนี้อาจารย์เปาโลก็ยังได้พูดถึงการให้บัพติศมา การรับบัพติศมาด้วยน้ำด้วยในคำสอนของท่านนะครับ นั่นก็คือเราควรที่จะประหารความบาปให้ตาย ตายจากการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ภาพที่ชัดเจนที่สุดภาพหนึ่งของการรับบัพติศมาด้วยน้ำนั้น ได้ถูกแสดงให้ผู้เชื่อเห็นและเข้าใจว่าพวกเขานั้นชีวิตเก่าถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในความตายนั้น เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย โดยพระสง่าราศีของพระบิดาเจ้าอย่างไร เราทั้งหลายก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่ตามพระองค์ตามพระเยซูคริสต์ด้วยอย่างนั้น ดังนั้นในขณะที่ผู้เชื่อเข้าสู่พิธีรับบัพติศมานั้น เป็นการที่พวกเขาประกาศตัวและยอมรับยืนยันต่อหน้าผู้คนทั้งหลายที่เป็นพยานนั้นว่า ตัวเขาเองนั้นยอมตัวยอมเชื่อฟังเป็นพวกเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นคือการแสดงออกให้เห็นภายนอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วจากภายในออกมา เมื่อผู้เชื่อได้รับบัพติศมาด้วยน้ำและออกมาจากน้ำแล้ว นั่นก็คือภาพของการสิ้นพระชน การถูกฝังไว้ และการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นภาพที่ระลึกถึงสิ่งที่พระคริสต์ได้ทรงกระทำเพื่อเรา และนอกจากนี้ยังแสดงถึงคำพยากรณ์ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต ในการที่เราจะถูกชุบให้เป็นขึ้นมากับพระองค์ด้วย แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่อาจารย์เปาโลต้องการจะบอกจะย้ำในที่นี้ก็คือว่าบัพติศมาเป็นสัญลักษณ์ของการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตใหม่ เพราะเราได้รับบัพติศมาแล้ว โดยยอมรับต่อหน้าผู้คนว่าเราอยู่ฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ เราได้กระทำแบบเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์ และเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในการรับบัพติศมานั้น เราจึงควรที่จะดำเนินชีวิตให้เหมือนกับพระคริสต์ เราควรดำเนินชีวิตในความชอบธรรมและตายต่อบาปในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันปฏิเสธความบาปเกลียดชังความบาปและไม่ควรที่จะให้ชีวิตจมอยู่ในความบาปและไม่ควรอย่างยิ่งที่จะให้ความปรารถนาในทางต่ำนั้นมีอำนาจครอบงำในชีวิตของเรา เราจะมีชีวิตใหม่ดำเนินชีวิตให้เหมือนกับพระคริสต์ตลอดเวลา เพราะเราได้เป็นผู้ชอบธรรมโดยความรักโดยการเชื่อและปฏิบัติตามที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำนั่นก็คือได้ตายต่อบาปและเป็นขึ้นมามีชีวิตใหม่พ้นจากมลทินบาปเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ได้มีชัยชนะเหนือความตายและความบาปด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้มาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ อาจารย์เปาโลเน้นให้เห็นว่าเมื่อเราตายกับพระคริสต์แล้วชีวิตเก่าก็จะถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ และเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาใหม่ ชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น และเราจะมีชีวิตที่มีพระคริสต์ทรงครอบครองชีวิตของเราเหมือนที่ท่านได้กล่าวเป็นพยานในพระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบว่า ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า อาจารย์เปาโลต้องการบอกให้เรารู้ว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว ชีวิตเก่าที่ถูกครอบงำโดยความผิดความบาปโดยวิสัยบาปก็ถูกตรึงตายไปแล้วถูกฝังไปแล้วไม่มีอำนาจในชีวิตของเราอีกต่อไป แต่ชีวิตที่ดำเนินในขณะนี้ของเราเป็นชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ และพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นชีวิตที่สำแดงออกมาจึงจะต้องเป็นไปตามพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ ซึ่งในตอนท้ายเราก็เห็นที่อาจารย์เปาโลกล่าวย้ำแล้วย้ำอีกว่าคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อไถ่บาปของเราแล้วนั้นพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว ด้วยเหตุนี้ให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับสถานะที่เราเป็นอยู่คือคนที่มีพระเจ้าสถิตและดำรงอยู่ในชีวิต ให้เราถวายตัวเราแด่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชาเป็นภาชนะที่ชอบธรรมที่พระเจ้าจะใช้การได้ในพันธกิจของพระองค์ในทุกๆด้านนะครับ ดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายมันทบทวนการดำเนินชีวิตของเราว่าแต่ละวันเนี่ยเราได้ดำเนินชีวิตของเราได้ถวายตัวที่เป็นเกียรติแด่พระเจ้าจากการดำเนินชีวิตของเราจริงหรือเปล่าอย่างไรบ้างถ้ายังไม่ได้ถวายเกียรติในการดำเนินชีวิตของเราแก่พระเจ้าให้เรากลับใจใหม่อธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าที่เราจะปฏิเสธความชั่วปฏิเสธความบาปและดำเนินชีวิตแต่ละวันถวายเกียรติแด่พระเจ้าสืบสืบไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่เสริมกำลังอวยพระพรปกป้องคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกทุกท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธารา พลันระเหยเป็นเมฆางกลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรัก แห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้ง ช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น เอ่อท่วมท้น ล้นให้ไวเป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น เอ่อท่วมท้น ล้นให้ไวเป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู